โจทย์ข้อที่ หนึ่ง ของการทบทวนครั้งที่ เก้า นี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ interaction coefficient นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เรียนรู้มาแล้วนะครับว่าในการ เปลี่ยนสภาวะมาตรฐานหรือว่า standard state นะครับ ก็ทำให้เราสามารถคำนวณพวกเกี่ยวกับ activity นะครับใน standard state ต่างๆ กันได้นะครับ นี่ทบทวนนิดนึงว่าจากเริ่มต้นนะครับที่เราได้ความสัมพันธ์ของ activity มานะครับ เช่น activity ขององค์ประกอบ J นะครับ จะมีค่าเท่ากับ activity coefficient นะครับ หรือว่าตัว F นะครับขององค์ประกอบ J แล้วก็คูณอยู่กับ mole fraction ขององค์ประกอบ J ในที่นี้เนี่ยในบทนี้เราจะพูดเราจะเน้นไปที่ หนึ่ง weight percent standard state เป็นหลักนะครับ เนื่องจากว่ามันสามารถเอามาใช้ประยุกต์ใช้ได้ง่ายกว่าในกรณีที่เป็น standard state อื่นๆนะครับ เราก็จะ ปรับเปลี่ยนสูตรตัวนี้นะครับ เป็น ตัวที่เรารู้จักกันก็คือเปลี่ยนจาก A นะครับ activity เนี่ยเป็นตัว H แทน ซึ่งก็คือ activity เช่นเดิมนะครับขององค์ประกอบ J มีค่าเท่ากับ activity coefficient นะครับขององค์ประกอบ J แล้วก็คูณอยู่กับ weight percent นะครับขององค์ประกอบ J ซึ่งในเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะเน้นพูดถึงโลหะผสมที่มีธาตุที่เป็นตัวถูกถูกละลายเนี่ยเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ในบทนี้เนี่ย เราจะพูดถึงว่าถ้าในกรณีที่เรามีตัวถูกละลายมากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ จะส่งผลต่อ activity ของธาตุต่างๆเนี่ยยังไงบ้าง เนื่องจากว่าธาตุที่ผสมเข้ามาแต่ละตัวนะครับ ก็จะมีการทำปฏิกิริยาหรือว่าเกิดปฏิสัมพันธ์ หรือภาษาอังกฤษเราภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น interaction ระหว่างกันและกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเดิมนะครับ ถ้าเรามี อ่างน้ำเหล็กหลอมเหลวนะครับ ซึ่งในที่นี้ตอนแรกเนี่ยเราพิจารณาแค่ น้ำเหล็กแล้วก็มี คาร์บอนละลายลงไปนะครับ ทีนี้ คาร์บอนที่ละลายลงไปในน้ำเหล็กเนี่ยนะครับ ก็ จะมี activity เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับ activity coefficient ของคาร์บอนแล้วก็คูณกับน้ำหนักหรือว่า weight percent ของคาร์บอน ยิ่งมี ปริมาณหรือว่า weight percent มากตัว activity เนี่ยก็จะมากด้วยนะครับ เพราะว่าตัว activity coefficient เนี่ยเป็นค่าคงที่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีธาตุอื่นเพิ่มเข้ามาในระบบนะครับ เช่นในน้ำเหล็กหลอมเหลวเนี่ยเราไม่ได้มีแค่คาร์บอนใช่ไหมครับ ยังมีตัวซิลิคอน ยังมีตัว ซัลเฟอร์นะครับ แล้วก็อย่างยกตัวอย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ยมีทั้งซัลเฟอร์ คาร์บอน ซิลิคอน แล้วก็แมงกานีสนะครับ มีทั้งหมด สี่ ตัว ธาตุแต่ละธาตุนะครับก็จะส่งผลต่อ activity ของกันและกันไปทุกตัวเลยนะครับ เดิมเนี่ย คาร์บอนอย่างเดียว ถ้าเราพิจารณาคาร์บอนที่ที่คาร์บอนนะครับ ตัว activity ของคาร์บอนน้ำเหล็กเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ activity coefficient ของคาร์บอนแล้วก็คูณอยู่กับ weight percent ของคาร์บอน เมื่อมีธาตุอื่นละลายลงมาด้วยนะครับซัลเฟอร์เองนะครับก็สามารถทำปฏิกิริยากับคาร์บอน มีปฏิสัมพันธ์กับซิลิคอนแล้วก็แมงกานีสด้วยนะครับ แล้วก็ซิลิคอนหรือว่าแมงกานีสเองเนี่ยก็มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันกับธาตุอื่นๆ หรือแม้กระทั่งมีปฏิสัมพันธ์กับตัวธาตุตัวเองด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอะตอมแต่ละตัวตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ มันมีหลายตัวคาร์บอนก็ไม่ได้มีเม็ดเดียวนะครับ มีหลายๆเม็ด ดังนั้นแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี interaction หรือว่าปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ดังนั้นในการคำนวณครั้งนี้เราก็จะต้องมีการปรับปรุงสูตรการคำนวณนะครับ ซึ่งนิยามที่เราเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็คือคำว่า interaction coefficient นะครับ ตัวนี้ interaction ซึ่งตัวย่อที่เราใช้ก็คือตัว e ตัวเล็กแบบนี้นะครับ ซึ่งในการบรรยายของอาจารย์ก็ได้สอนวิธีการดูตารางของค่า e โดยคร่าวๆนะครับ ของธาตุต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีวิธีการเขียนเป็นตัวด้านบนกับด้านล่างนะครับ เป็นอย่างเช่น C เอาตัวนี้แล้วกัน C กับ C แล้วกัน หมายความว่าเป็นปฏิสัมพันธ์หรือว่าเป็นเอฟเฟกต์นะครับของคาร์บอนที่มีผลต่อธาตุคาร์บอนด้วยกันเองนะครับ หรือถ้าพูดถ้าเป็น E S C แบบนี้หมายความว่าเป็นปฏิสัมพันธ์ของซัลเฟอร์ที่ส่งผลต่อธาตุคาร์บอนนะครับ และเนื่องจากว่ามันมีมันมันมีหลายธาตุใช่ไหมครับในระบบเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการก็คือรวมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้ามันมี interaction เป็น activity coefficient นะครับของธาตุใดๆ ยกตัวอย่างเช่นของธาตุในระบบนี้ เราพิจารณาธาตุธาตุคาร์บอน ก็จะได้ว่าตัว activity เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากมีธาตุอื่นมาร่วมด้วยดังนั้นมันจะมีค่าเท่ากับเดิม activity coefficient ของตัวคาร์บอนที่ส่งผลต่อคาร์บอนเองนะครับ แล้วก็คูณอยู่กับ activity coefficient ของธาตุอื่นๆนะครับ เช่นซัลเฟอร์ที่ส่งผลต่อคาร์บอนธาตุซิลิคอนที่ส่งผลต่อคาร์บอน ธาตุแมงกานีสที่ส่งผลต่อคาร์บอนนะครับ แบบนี้รวมกันไปเรื่อยๆ ทีนี้จากตรงนี้นะครับเราก็ derive สูตรมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราต้องถ้าอยากรู้ละเอียดละเอียดเนี่ยลองไปศึกษาดูใน textbook นะครับ จะมีวิธีการ derive ซึ่งใช้กรรมวิธีทางคณิตศาสตร์นะครับ พวกอนุกรมเทเลอร์นะครับ มาช่วยในการแก้แก้เพื่อ derive ออกมาเป็นสมการสุดท้ายของเรานะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้ความสัมพันธ์ของ activity coefficient นะครับ ก็คือถ้าเราต้องการสนใจ เอ่อ activity ของธาตุใดๆนะครับ F ของคาร์บอนสมมุตินะครับ เราสนใจคาร์บอน ความสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นอยู่ในฟังก์ชัน logarithm นะครับ ซึ่งเป็น log ฐาน สิบ นะครับ ของ interaction coefficient ของตัวคาร์บอนที่ส่งผลต่อคาร์บอนคูณกับ weight เปอร์เซ็นต์ของตัวบนก็คือคาร์บอนนะครับ แล้วก็บวกกับ interaction coefficient ของซัลเฟอร์ต่อคาร์บอนคูณกับ weight เปอร์เซ็นต์ซัลเฟอร์นะครับ บวกกับไปเรื่อยๆเป็นชุดๆไปนะครับ ก็จะเป็น E ของซิลิคอนต่อคาร์บอนคูณกับ weight เปอร์เซ็นต์ซิลิคอน และสุดท้ายก็จะเป็น E ของแมงกานีสต่อคาร์บอน แล้วก็ weight เปอร์เซ็นต์ของแมงกานีสนะครับ ตัวตัว weight เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะใช้ตัวของตัวด้านบนนะครับมาคูณ เพราะว่าตัวธาตุที่มีผลกระทบต่อธาตุที่เราสนใจนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณเช่นกันนะครับ ถ้าปริมาณมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ตัวผลกระทบที่เป็น interaction coefficient เนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ ก็รวมกันนะครับ ได้เป็นตัว activity coefficient ของธาตุนั้นๆมานะครับ ทีนี้ในโจทย์ข้อนี้นะครับ ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาก็ให้เราคำนวณหาตัว activity นะครับ อันนี้เขาให้เราประมาณค่า activity ของ sulfur ที่อยู่ใน hot metal hot metal ก็คือโลหะหลอมเหลวนะครับ เป็นทับศัพท์ที่เราเราเรียกกันในกระบวนการการผลิตเหล็กกล้า หรือในกระบวนการการผลิตเหล็กนะครับ ตัว hot metal ของเตา blast นะครับ ที่ประกอบไปด้วยส่วนผสมทางเคมีดังนี้นะครับ มีซัลเฟอร์ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ คาร์บอน สี่เปอร์เซ็นต์ ซิลิคอน สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แมงกานีส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อุณหภูมิ หนึ่งพันหกร้อย องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้เขาบอกแล้วว่าอยู่ภายใต้สภาวะมาตรฐานแบบหนึ่ง weight เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยที่มีการให้ค่า interaction coefficient ของแต่ละตัวมาที่ส่งผลต่อซัลเฟอร์นะครับ วิธีการทำนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยก็จากความสัมพันธ์ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้นะครับ activity ของธาตุซัลเฟอร์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ activity coefficient ของซัลเฟอร์แล้วก็คูณอยู่กับ weight เปอร์เซ็นต์ของซัลเฟอร์ ทีนี้โจทย์ต้องการถามต้องการรู้ค่า activity ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ เอช เอส activity ต้องการต้องการทราบ weight เปอร์เซ็นต์ซัลเฟอร์ตัวนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะครับ เพราะว่าโจทย์บอกมาแล้วว่าซัลเฟอร์ที่อยู่ในน้ำเหล็กเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เรายังไม่รู้ตัวนี้นะครับ ตัว activity coefficient ของ ซัลเฟอร์ ซึ่งแน่นอนครับไอ activity coefficient เนี่ยก็สามารถหาได้จากสมการก่อนหน้านี้ก็คืออะไรครับ log ของ activity coefficient ของ sulfur จะมีค่าเท่ากับ interaction coefficient ของ sulfur ที่ส่งผลต่อ sulfur เอง แล้วก็คูณอยู่กับ weight percent sulfur บวกกับ interaction coefficient ของธาตุอื่นๆนะครับ ซึ่งในระบบก็จะประกอบไปด้วยคาร์บอน ซิลิคอน แล้วก็แมงกานีสนะครับ แล้วก็ไล่ลงไปเลย ก็จะเป็นตัวคาร์บอนที่ส่งผลต่อซัลเฟอร์ weight เปอร์เซ็นต์คาร์บอน แล้วก็บวกกับ interaction coefficient ของซิลิคอนที่ส่งผลต่อซัลเฟอร์คูณกับ weight เปอร์เซ็นต์ซิลิคอน แล้วก็สุดท้าย interaction coefficient ของแมงกานีสที่ส่งผลต่อซัลเฟอร์คูณกับ weight เปอร์เซ็นต์แมงกานีสนะครับ โจทย์ได้ให้ข้อมูลทุกอย่างมาครบหมดแล้วนะครับ ตัว interaction coefficient ของธาตุต่างๆ แล้วก็แทนลงไปในตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนองค์ประกอบนะครับที่เป็นร้อยละน้ำหนักหรือว่า weight เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มีค่าหมดแล้วด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้เราก็แทนค่าลงไป E S S ก็มีค่าเท่ากับตัวนี้ระวังเครื่องหมายนะครับ ตัวนี้ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด คูณกับปริมาณซัลเฟอร์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บวกกับ E S C ก็คือ ศูนย์จุดสองสี่ คูณกับคาร์บอนก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้รู้ได้เลยนะครับว่ามาจากเตา blast เนื่องจากปริมาณของคาร์บอนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ใกล้เคียงกับตัวเหล็กหล่อเลยนะครับ เนื่องจากว่าในเตา blast เนี่ยน้ำเหล็กที่ผ่านการ reduce จากตัวแร่มานะครับ ก็จะต้องไหลผ่านชั้นของคาร์บอน แล้วก็ละลายเอาคาร์บอนลงไปในจำนวนมากนะครับ ถ้าเรานึกถึงเตา blast นะครับ ตัวที่ สาม ตัวซิลิคอนก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หกหก คูณกับปริมาณซิลิคอน สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คูณกับปริมาณแมงกานีสก็คือ หนึ่ง ตัวนี้กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืม take log ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น log ฐาน สิบ นะครับ เราจะสามารถ take ได้โดยใช้ anti log ซึ่งเป็น สิบ ยกกำลังนะครับ ตัว activity coefficient ของ sulfur เนี่ยก็จะมีค่าหลังจากการ take take anti log ก็คือ สิบ ยกกำลังของคำตอบก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สิบเอ็ดจุดหกสี่ นะครับ เราก็นำ สิบเอ็ดจุดหกสี่ ตรงนี้นะครับ ไปแทนค่าลงไปในสมการตัวนี้ เราก็จะได้ว่าสุดท้ายเนี่ย เอช เอส ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดหกสี่ คูณกับปริมาณของซัลเฟอร์ที่เป็น weight เปอร์เซ็นต์ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หกห้า นะครับ ตัวนี้คือคำตอบ ซึ่งเป็น activity นะครับของซัลเฟอร์ที่อยู่ในน้ำเหล็กหลอมเหลว ในระบบที่มีการละลายของธาตุอื่นๆ ลงมาร่วมด้วยนะครับ